ใบชุดนี้คือพื้นฐานใบเดิมเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะ อันนี้แพมมาไม่ถึง 10% อันนี้ไม่ซีเรียสนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันอาจจะมีแบ่งน้ำตาลมาถึงนี้บ้าง แต่ถ้าเราฉีดแคลเซียมโบรอนถึงเนี่ยมันก็จะขึ้นไป
อืม
แต่ถ้าเราแบบเขาเรียกว่ารำคาญใจก็เอาแม็กกับ05234ฉีดกบได้
อืม
พอฝนใกล้หยุดอีกสัก3วันเนี่ยฉีดกบไปเลย
05234เอาครับ
05234กับแม็กเข้ม
ครับ
คือบางที่ถ้านิดหน่อยเขาจะใช้แม็กเข้มอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าโอ้ยมันโอ้โหมันเยอะ 20% 30% เนี่ยไม่ได้
อย่างนั้นนะ
โอ้โหใช้อย่างนั้นน่ะต้องช่วยเขาหน่อย แต่เวลาฉีดไม่ต้องฉีดทั้งต้นก็ได้ งบประมาณเรานะ เราอยากให้ save งบประมาณทำสารก็เหมือนกันบางคนฉีดหมดเลยบอกไม่ต้อง ฉีดเฉพาะใบเพก็พอ รวมถึงในส่วนของ05234กับในส่วนของแม็กเนี่ยเราฉีดเฉพาะใบอ่อนก็พอ
อืมไม่ก็
ใบแก่ฉีดไปก็เท่านั้นไม่ได้เท่าไหร่
อืม ก็ฉีดไปปลายๆอืม
ครับ แล้วก็แต่ก็ต้องเน้นให้เข้าใต้ใบ
อืม
แต่ถ้าเป็นชุดที่ว่าเพิ่งแทงใหม่ๆยังไม่ต้องฉีดครับต้องใบสักฝักดาบไปแล้วมันถึงจะรับฮอร์โมนได้ แต่เนี้ยพื้นฐานใบเดิมดีต้มไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวพอฝนใกล้หยุด
ครับ
เราเคลียร์ก่อนสักฝนหยุดสัก 2-3 วันก็ได้ครับ
อ่า
เพราะจังหวะนั้นมันดันเป็นใบไม่ทันอยู่แล้วล่ะแต่เราเคลียร์เพื่อให้ตาดอกมันโล่ง
อืม ครับ
แล้วเราก็ฉีดเน้นไปเลย ฉีดเน้นสูตร2ใต้ท้องกิ่งใหญ่ๆ
อืมคือถ้าดูพยากรณ์เนี่ยแล้วเห็นว่าอาทิตย์หน้าฝนจะแล้งเนี่ยอาทิตย์นี้ก็เคลียร์เลย
ใช่เคลียร์เลย เรากะประมาณแล้วครับ
แต่ถ้ายังดูแล้วยังมีฝนอยู่ก็ไว้ก่อน
โอ้ก็ไว้ก่อน
อ่ะ
แต่เนี้ยจริงๆถือว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ได้นะ เพราะบางคนเนี่ยเคลียร์แล้วมันยังไม่มาเนาะมันก็
ใช่ อืม
มันต้องฉีดสู้อ่ะพอไม่ฉีดสู้มันก็จะดันมาเป็นใบหมด
ครับ
แต่นี้คือเราดูแล้วว่า จังหวะอากาศฝนยังมาเนี่ยทางนี้ก็เลยใช้เทคนิคก็คือเกี่ยวกับยังคาใบไว้ก่อน
อืม
คาใบไหลไว้ก่อน